แกงหน่อไม้อีกแล้ว คั้นน้ำใบยะนางก่อนนะจ๊ะ อันดับแรกหน่อไม้ต้มเรียบร้อย ถ้าเสียงดังก็บ้านอยู่ติดถนนเด้อทุกคน มันก็จะเสียงดังนิดนึง เสร็จเรียบร้อย น้ำใบยะนางไป อันนี้ก็ยอดบักอึน้อยนะจ๊ะ โอ้ย ที่ใบใหญ่ ลอก แต่มีหน่วยมันอยู่ บ่เป็นอย่าง ดอกมัน ใส่ข้าวเบือลงไปก่อนนะจ๊ะ ใส่หน่อไม้ เราจะแกง นิดเดียว นิดเดียวก็เหมือนเยอะนั่นแหละทุกคน อันนี้หน่อไม้ทุบ ที่เอามาจากสวนวันนั้นนะคะ หม้อเดือดแล้วนะจ๊ะ ใส่เห็ด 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 ปรุงรสตามใจชอบ แล้วแต่เราชอบนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะใส่บักอึน้อยก่อนทุกคน บักอึน้อยเข้าไปด้วย เหมือนเห็ดจะเยอะกว่าหน่อไม้อีกแล้วรอบนี้ บ้านแม่นะคะ ใส่รสดีลงไปนิดนึง บ้านแม่กับบ้านเรามันไม่เหมือนกันนะคะ ที่ยากแท้ เยอะ ยากขนาดนั้นเลยเหรอ ออกจากถุงสิ โอเค ใส่เข้าไปหน่อยเดียว มันมีตอนหน่อไม้ คือมีแต่ตอนเห็ดวะ ปิดฝา แป๊บหนึ่ง ลืมชูรส ใส่ชูรสลงไปก่อน นัวคักๆ อุ้ย ลดแก๊สนิดนึงนะจ๊ะ เดือดแรงแท้ ยังไม่ชิม รอก่อน ปิดผ้าอบเหมือนเดิม ใส่ทุกอย่างที่มีลงไป เดี๋ยวชะอมใส่ทีหลัง คือเป็นตาแซ่บแท้เนาะ น่าอร่อยจุง ชิมก่อน พระเอกของเราแช่อม ประมาณสามยอดนี่แหละทุกคน ผมไปเก็บมาจากบ้านนู้นนะคะ บ้านป้า หอม อะไรเช่นนี้ ปิดแก๊สได้ ตุ๊บ <sighs> หอมจัง แกงหน่อไม้เสร็จแล้ว ฮ้อนมาก อากาศคือร้อนมาก แซ่บ ไม่มีผัก กินได้